สวัสดีครับผมช่างเริง Modify Sound นะครับจากร้าน อาร์ ทู เค Modify Sound ครับผม ครับคลิปนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับผมมาดู เครื่องเสียงรถยนต์นะครับใน Toyota Camry คันนี้นะครับผมนะ ลูกค้าก็ มาจัดเครื่องเสียงที่ร้าน อาร์ ทู เค นะครับเต็มระบบเลยนะครับคันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามา ดูด้านหน้าก่อนนะครับด้านหน้าก็จะเป็น front เดิมนะครับ ลูกค้าทำเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ Tecline นะครับ เป็นบลูทูธนะครับ เนี่ยลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วนะฮะลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะครับก็ใช้ของเดิมที่เปลี่ยนมาแล้วนะฮะ แล้วก็ส่งสัญญาณเสียงนะครับมาที่ preamp นะครับ pre ก็จะอยู่ตรงด้านใต้พวงมาลัยอย่างนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็น pre เจ็ด band ของ เอ คิว นะครับผมนะตัวนี้จะเป็น pre รุ่นท็อปเลยนะครับเจ็ด band นะครับ นะตัวนี้ก็ ส่งสัญญาณเสียงนะครับ อ่าเนี่ย ไปที่ power สามตัวนะครับแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะฮะนี่ก็จะมี อ่าสวิตช์นะครับสวิตช์ห้าตัวนะครับผมตัด power สามตัวนะครับ แล้วก็ตัดพัดลมหนึ่งตัวนะครับระบายความร้อนแล้วก็มีสวิตช์ไฟแสงสีอีกหนึ่งตัวนะครับทั้งหมดห้าตัวนะครับส่วนในรถนะครับแผงประตูนะครับก็ยังคงเปลี่ยนลำโพงเดิมลำโพงเปลี่ยนไปนะฮะแต่ว่าเปลี่ยนลำโพงใหม่นะครับ แต่ไม่ได้ขึ้นแผงประตูนะครับก็คือเปลี่ยนแทนช่องเดิมไปนะฮะ ส่วนหลังคานะครับบนหลังคาก็จะมีเป็นตู้นะครับ อ่า แปดนิ้วนะครับผมแล้วก็แหลมจานนะครับอย่างละคู่นะครับตัวนี้สามารถยกออกยกเข้าได้นะครับยกขึ้นยกลงได้นะครับตามความต้องการของลูกค้านะครับในกรณีที่ต้องการที่จะเปิดแล้วก็โชว์เสียงดังๆนะครับสามารถใช้ ตู้ใบนี้ได้เลยนะฮะ ก็ด้านหลังก็เป็น ต่อสายสเปคคอนเลยนะครับลูกค้าก็สามารถเสียบกดเสียบได้เลยนะโอเคเรามาดูด้านท้ายนะครับ ตามมาครับอ่านี่ครับ ด้านท้ายก็จะเป็นงานซาว เต็มรูปแบบเลยนะครับผมนะเต็มท้ายเลยนะครับทั้งทั้งฝาท้ายนะครับแล้วก็จะเป็นชุด ท้ายนี้ทั้งหมดนะฮะเรามาดูใกล้ๆนะครับผมนะตัวนี้ก็จะเป็นซับสิบสองนิ้ว อาร์ ทู เค นะครับ สองร้อยยี่สิบสามก้อนนะครับผม นี่ครับเนี่ยก็จะเห็นว่าค่อนข้างใหญ่นะครับดอกนะฮะ นี่ครับเป็นตัวอะคริลิกนะครับผมนะขับด้วย power เอ คิว นะครับ สามพันหกร้อย วัตต์ นะครับตรงนี้นะฮะอยู่ช่องกลางนะครับผมแล้วก็สำรองไฟด้วยนะครับคาปาแม็กเวลนะฮะตัวนี้ห้าร้อยฟารัดนะครับ ค่า ซี ซี เอ ก็ หกพัน กว่านะครับผมนะส่วนฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายก็จะมี Power Amp Digital นะครับ Class D ของ เอ คิว นะครับตัวนี้ขับ ชุดในนะครับ ประตูบานหน้านะครับแล้วก็จะเป็นชุด หัวเก๋งนะครับด้านบนตู้ด้านบนนะฮะแล้วก็งานซาวก็จะมีด้านท้ายนี้ด้วยนะฮะนี่ก็จะเป็น แปดนิ้วเฟสปลั๊กนะครับ ร้อยห้าสิบจุดห้านะครับหกนิ้วเฟสปลั๊กร้อยห้าสิบจุดห้าแล้วก็แหลมมัจจุราชนะฮะอย่างที่เห็นนะครับก็คือเต็มเต็มบานเลยนะฮะ เขาขับด้วย power digital นะครับตัวนี้จะเป็นของ เอ คิว นะครับอ่า นี่ฮะ ตัวนี้ใช้ power เสียงกลางสองตัวนะครับแล้วก็ซับหนึ่งตัวรวมเป็นสามตัวนะฮะ ส่วนระบบไฟนะครับ ไฟที่เราเห็นก็จะเป็นระบบ อาร์ จี บี นะครับปรับเปลี่ยนสีด้วยรีโมทคอนโทรลนะฮะงานก็จะเป็นงานอะคริลิกนะครับอะคริลิกนะผสมกับ mirror นะครับ อย่างนี้นะครับอ่ามี mirror ด้วยนะครับ เป็นอะคริลิกนะอะคริลิกเส้นอะคริลิกขุ่นนะครับอ่า ตรงนี้ก็จะมีวัดโวลต์ให้ลูกค้าดูโวลต์ด้วยนะฮะเนี่ยอ่าสิบสองโวลต์กว่านะฮะ สวยงามยามค่ำคืนนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังตู้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตู้เสียงกลางนะครับซึ่งผมก็ ใช้สายที่เป็น speakon อย่างนี้นะครับลูกค้าสามารถกดแล้วดึงออกมาได้เลยสะดวกสบายนะครับอ่าเวลาไม่ใช้ก็ยกลงมาได้นะครับ นี่ครับ สายก็จะเป็นของ Nextech นะครับตัวนี้สายสัญญาณสายทองแดงแท้นะครับผมเรามาดูระบบไฟด้านหน้านะครับผม ระบบไฟด้านหน้าเนื่องจากว่าตรงนี้เป็นรถเก๋งนะครับแบตเตอรี่ก็ยังคงเป็นแบต ที่ติดรถมานะครับลูกค้าก็หกสิบ หกสิบห้าแอมป์นะครับตัวนี้นะครับ ก็มีระบบไฟนะครับมีระบบฟิวส์นะครับตัวนี้จะเป็นฟิวส์ดิจิตอลนะครับ เอ คิว นะฮะตัวนี้นะครับสองร้อยแอมป์นะครับ แล้วก็ผมก็มีการลงสายกาวเพิ่มนะครับผมเพราะว่ารถเก๋งเนี่ยแบตค่อนข้างเล็กนะครับแล้วก็ไดค่อนข้างค่อนข้างเล็กนะฮะระบบไฟก็ สำคัญนะครับผมนะดังนั้นระบบสายสัญญาณนะครับผมคันนี้นะครับทั้งหมดจะเป็นของ บาฟุ้งนะครับของเยอรมันนะครับสายแบตเตอรี่นะครับจะเป็นของเลไลออนนะครับแล้วก็สายลำโพงทั้งหมดจะเป็นของ Nextech นะครับ สัญญาณนะครับ ทองแดงแท้นะครับผมนะทั้งระบบนะครับไฟเดินอิ่มๆนะครับสัญญาณเดินสะดวกนะครับเสียงดีแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับเราไปฟังเสียงด้วยกันนะครับผมไปครับ